สวัสดีครับ ก็มาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการ ปรับพื้นที่หน้าดินปูผ้าวางอิฐตามขอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมาเริ่มการปูหินนะครับ อันนี้ก็ได้ทำไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็คือ ผมได้วางแผ่น ตัวอิฐสำเร็จนะครับ ตัวแผ่นสำเร็จที่ซื้อมานะครับ ก็วาง ผมซื้อมาเป็นสีแดงกับสีดำลายดอกไม้นะครับ ซึ่งเลือกผิดนิดหน่อย เพราะว่า พอลืมคิดว่าหินเราอ่ะ เป็นสีออกดำๆมาแล้ว แล้วพอใส่อิฐสีนี้มันก็เลยดูแบบ มันเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ พอใช้ได้อยู่ นี่ครับ ต่อมาเราก็มา โกยหินนะครับ เพื่อวางให้เต็มพื้นที่ครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ก็ เรื่อยๆ ไม่ได้ เร่งไม่ได้รีบอะไรนะครับ ก็ ทำไปพักไปนะครับ ก็วันนั้นก็น่าจะเดิน หลายสิบเที่ยวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ค่อยๆทำไป ก็เรื่อยๆครับ ก็ตั้งแต่เช้า น่าจะเกือบเสร็จก็นู่นเลยครับ เกือบเย็นๆนู่นเลย ก็ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบนะครับ ค่อยๆทำไป นะครับ ก็ได้สักแถว2แถว3แถว ก็ แวะพักแป๊บนึงอะไรเงี้ยครับ เนี่ยกางเกงนี้สีแสบตาซะเหลือเกินนะครับ สี นี้เลยทีเดียว หินผมก็ใช้หินนี่ครับ 3/4นะครับ ก็หินทั่วไปที่เขาใช้ ผสมปูนเทพื้นนี่แหละครับ ก็ไม่ได้ ซื้อหินอะไรที่มันแพงมากครับ เพราะเนื่องจากราคามันก็เอาเรื่องครับ ถ้าเป็นหินตัว โรย ทำสวนนะครับ มันก็จะแพงหน่อย อันนี้ผมก็ใช้แบบ ธรรมดาครับ บ้านๆ ไม่ได้ อะไรมากนะครับ เพราะโอ้คงไม่มีใครแบบ มาถอดรองเท้าเดินตรงนี้แล้วครับ ก็มีนะครับจากคอมเมนต์ที่แล้วนะครับ ทำไมว่าผมถึงต้องปูผ้าใบนะครับ ก็ คือ พอดีครับผม ปรับหน้าดินข้างล่างอ่ะมันเอาหญ้าออกไม่ได้ผม มันเยอะไปครับ ผมก็เลยแบบปูผ้าดีกว่า เพื่อไม่อยากให้หญ้ามันขึ้นครับ ปล่อยให้น้ำไหลออกไปเงี้ย มันสามารถไหลออกได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ ไม่ท่วมครับ อันนี้ก็ ใกล้จะจบแล้วก็ ค่อยๆ ทอยหินค่อยๆลงไป ก็ค่อยๆทอยหินลงไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้ ก็อย่างที่บอกครับไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรอันนี้ก็เริ่มทำก็ จากคลิปที่แล้วก็เสร็จก็ประมาณเย็นๆนะครับอันนี้ก็มาเริ่มเช้าอีกวันหนึ่ง ก็ ดีหน่อยครับตอนเช้าแดดยังไม่ค่อยร้อน แต่กว่าจะทำเสร็จก็เอาเหงื่อตกอยู่เหมือนกันนะครับ ใกล้เต็มพื้นที่แล้ว ก็ค่อยๆหย่อนครับ อันนี้ก็เต็มพื้นที่แล้ว อันนี้ก็เอาเกลี่ยให้มัน เสมอเสมอครับเสมอกันเรียบๆ มือบ้างเท้าบ้างนะครับก็ <laughs> ค่อยๆเกลี่ยๆไปนะครับ ซึ่งตัวผมจะใช้เป็นตัวคาดนะครับเป็นตัวเกลี่ย มันก็จะมี จิกตัวคาดตัวจอบครับมันก็จะอาจจะจิกลึกไปจนถึงผ้าใบบ้างครับก็ค่อยๆทำไปครับ ซึ่งเราได้แบบ เทไปครับเป็นจุดๆอย่างเงี้ยก็ ค่อนข้างจะถี่นะครับก็เลยแบบเกลี่ยไม่ค่อยได้ เยอะมากอะไร ตรงไหนต่ำตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็มีการปรับนะครับ ให้มันดู เสมอเสมอกันนะครับไม่ได้ ต้องเป๊ะอะไรมากนะครับเพราะ ของเราเองนะครับ ก็ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยพอ อันนี้ก็ มีได้ระดับ ประมาณนึงนะครับก็เริ่ม ทำความสะอาดหินนะครับก็เอาน้ำมาฉีด อันนี้ก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เอาน้ำมาฉีดทำความสะอาดหน่อยนะครับ เพื่อให้ ดูว่า มันสีมันขึ้นชัดไหมว่าเป็นยังไงครับเห็นไหมครับว่าตรงสี ตัวสำเร็จนะครับมันก็จะดูไม่ค่อยสวยหน่อยเพราะว่ามันไม่เด่นชัดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นการจบกระบวนการในการปูหินแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ต่อไปผมจะทำอะไรอีกก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับขอบคุณครับ